J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาอีกระลอกสอง เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน
สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในรายวิชา Gakken นะคะ วิชาทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูฝนก็จะพานักเรียนนะคะ ทดลองในเรื่องช้อนแม่เหล็กมหัศจรรย์ค่ะ เป็นยังไงนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะ แม่เหล็กพลังงานสูงนะคะ แล้วก็สองค่ะช้อนนะคะ ช้อนสแตนเลสนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือลวดเสียบกระดาษนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยค่ะเด็กๆ อันดับแรกนะคะ อุปกรณ์หลักของเราก็จะคือช้อนนะคะ ช้อนยาวหรือว่าช้อนสแตนเลสของเรานั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาทดสอบกันก่อนว่าช้อนของเราเนี่ยเป็นแม่เหล็กหรือไม่นะคะ โดยครูฝนจะนำช้อนนะคะ ไปแตะกับลวดเสียบกระดาษนะคะ เกิดอะไรขึ้นไหมคะ มีการดูดกันขึ้นเกิดขึ้นไหมคะ ไม่มีนะคะ ทีนี้นะคะเราจะทำยังไงนะคะ ช้อนของเราช้อนธรรมดาเนี่ยถึงจะเกิดเป็นพลังงานแม่เหล็กนะคะ ขั้นตอนก็คือนะคะให้เด็กๆนะคะนำแม่เหล็กพลังงานสูงของเราขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ซึ่งก็เป็นแม่เหล็กที่ครูฝนได้เตรียมไว้นะคะ เป็นแม่เหล็กพลังงานสูงนะคะ นี่นะคะ มีพลังงานการดูดกันแรงมากเลยนะคะ ทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะนำช้อนนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ถูกับแม่เหล็กอย่างนี้ค่ะเด็กๆ นี่เลยนะคะถูไปนะคะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ เวลาถูนะคะ เด็กๆต้องถูด้านเดียวนะคะ ไม่ถูขึ้นถูลงนะคะ ถ้าจะถูลงก็ต้องถูลงด้านเดียวนะคะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ แล้วหลังจากที่เรานะคะ ถูเสร็จเราค่อยไปนำไปแตะลวดเสียบกระดาษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะเกิดปฏิกิริยาไหมนะคะ อ่าครูฝนจะลองนะคะ หลังจากที่ครูฝนนะคะ ถูกับแม่เหล็กแล้วครูฝนก็จะลองเอามาแตะกับลวดเสียบกระดาษดูเห็นไหมคะ ยังไม่เกิดอะไรใช่ไหมคะ แสดงว่าเรายังถูไม่พอนั่นเองค่ะ ครูฝนก็จะถูไปเรื่อยๆนะคะ ถูจนกว่าจะได้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ช้อนของเราเนี่ยมีพลังงานแม่เหล็กสูงนั่นเองค่ะ ครูฝนก็จะถูไปเรื่อยๆนะคะ ไหนครูฝนจะลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่ติดใช่ไหมคะ แสดงว่าเราก็ต้อง ถูไปอีกเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ อันนี้ต้องใช้ความพยายามนะคะ ความอดทนสูงนะคะ ในการเปลี่ยนช้อนของเรานะคะ ให้เป็นพลังงานแม่เหล็กนะคะ ถูไปเรื่อยๆเลย อ่า ไหนมาลองอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าจะมีแม่เหล็กของเรานะคะ ติดตามมาด้วยนี่นะคะ ซึ่งมันเป็นแนวตั้งนะคะ เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เด็กๆ แต่ถ้าเนี่ยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ คลิปหนีบกระดาษนะคะ ก็จะติดตามมาด้วยแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเกิดการดูดกันของช้อนแล้วก็ ลวดเสียบกระดาษนั่นเองค่ะนี่นะคะเด็กๆสามารถทำตามที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วทีนี้ทำยังไงนะคะช้อนของเรานะคะถึงจะหายเป็นนะคะนี่นะคะเด็กๆเห็นไหมคะติดมาสองอันเลยนะคะ นี่นะคะช้อนของเรานะคะก็จะกลายเป็นพลังงานแม่เหล็กนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆทำยังไงนะคะช้อนของเรานะคะถึงจะหายจากการเป็นแม่เหล็กนะคะนี่เด็กๆเห็นไหมคะ นี่ก็คือนำช้อนของเรานะคะไปเคาะกับอะไรก็ได้นะคะ ก็จะไม่มีการดูดกันแล้วนะคะ นี่นะคะนำช้อนของเราไปเคาะนะคะก็จะไม่มีการดูดของแม่เหล็กแล้วนะคะนี่ก็คือการทดลองของเรานะคะ เด็กๆคะหลังจากที่เรานะคะได้ทำการทดลองเกี่ยวกับ ช้อนแม่เหล็กมหัศจรรย์นะคะเราก็ต้องมาบันทึกผลการทดลองนะคะอันดับแรกเลยเด็กๆก็ต้องเขียนวันที่นะคะที่เด็กๆได้ทำการทดลองนะคะแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็นามสกุลของเด็กๆลงไปด้วยนะคะ และลำดับต่อมานะคะมาเขียนถึงการทดลองวันนี้กันดีกว่านะคะเขาให้เด็กๆนะคะเขียนการทดลองว่าการทดลองนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะซึ่งการทดลองนี้ของเรานะคะชื่อเรื่องว่าช้อนแม่เหล็กมหัศจรรย์นั่นเองค่ะเด็กๆสามารถเขียนตามครูฝนได้เลยนะคะแต่ถ้านักเรียนคนใดนะคะสามารถเขียนได้นะคะเขียนไปก่อนครูฝนได้เลยนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังเขียนไม่ได้นะคะเขียนตามครูฝนได้เลยนะคะเด็กๆนี่นะคะครูฝนก็จะเขียนชื่อเรื่องของเราว่าช้อนแม่เหล็กมหัศจรรย์นั่นเองค่ะ และลำดับต่อมานะคะในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะเขาบอกว่าการทดลองที่ทำให้น้องๆตื่นเต้นที่สุดนะคะสนุกที่สุดมีเรื่องอะไรบ้างนะคะเด็กๆก็เลือกมาเลยนะคะส่วนครูฝนนะคะครูฝนชอบที่ช้อนนะคะสามารถเป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะสามารถดูดนะคะลวดเสียบกระดาษได้นั่นเองค่ะ ครูฝนชอบเพราะว่าอะไรใช่ไหมคะเพราะว่า ตามเดิมนะคะช้อนของเรานะคะไม่สามารถดูดคลิปหนีบกระดาษได้ใช่ไหมคะพอครูฝนได้ทำการทดลองนะคะครูฝนก็สนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าช้อนของครูฝนนะคะสามารถดูดคลิปนะคะเสียบกระดาษได้นั่นเองค่ะ ครูฝนก็เขียนลงไปเลยนะคะว่าช้อนนะคะสามารถดูดคลิปหนีบกระดาษได้นั่นเองนะคะ และลำดับต่อมานะคะเขาถามว่าเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรคะเด็กๆที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเรานะคะได้นำช้อนนะคะไปถูกับแม่เหล็กนะคะซึ่งก็จะเป็นการถ่ายเทพลังงานไปยังช้อนนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ช้อนของเรานะคะเกิดเป็นแม่เหล็กนะคะแต่เมื่อเรานำช้อนของเรานะคะไปเคาะกับวัตถุใดวัตถุหนึ่งนะคะก็จะทำให้แม่เหล็กของเรานะคะที่อยู่กับช้อนนะคะหายไปนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถเขียนตามครูฝนได้เลยนะคะ ช้อนนะคะไปถูกับแม่เหล็กนะคะก็จะทำให้ช้อนของเรานะคะเกิดเป็นแม่เหล็กนะคะพลังงานของแม่เหล็กก็จะไปอยู่ที่ช้อนนั่นเองค่ะ ช้อนของเรานะคะก็จะกลายเป็นแม่เหล็กชั่วคราวนะคะเด็กๆ แต่เมื่อครูฝนนำช้อนนะคะไปเคาะกับวัตถุใดก็ได้นะคะช้อนของเรานะคะพลังงานของแม่เหล็กก็จะจางหายไปนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถเขียนตามครูฝนได้เลยนะคะ และลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการวาดภาพประกอบนะคะเด็กๆเด็กๆสามารถวาดตามครูฝนได้เลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำการทดลองนะคะเกี่ยวกับช้อนนะคะช้อนพลังงานแม่เหล็กนะคะเรามาสรุปความรู้กันค่ะว่าทำไมช้อนของเรานะคะจึงมีพลังงานดูดคลิปหรือว่าลวดเสียบกระดาษได้นะคะเรามาสรุปกันเลยนะคะสาเหตุนะคะที่ทำให้ช้อนของเรานะคะดูดลวดเสียบกระดาษได้ก็เพราะว่า เรานะคะได้นำช้อนนะคะไปถูกับแม่เหล็กพลังงานสูงนะคะก็จะทำให้พลังงานของแม่เหล็กพลังงานสูงนะคะกระจายเข้ามาอยู่ในช้อนของเรานั่นเองค่ะ เมื่อครูฝนนำเข้าไปดูดกับลวดเสียบกระดาษนะคะก็จะเกิดการดูดนั่นเองค่ะแต่เมื่อนะคะครูฝนนำช้อนของเรานะคะไปเคาะกับวัตถุใดวัตถุหนึ่งนะคะก็จะทำให้พลังงานแม่เหล็กในช้อนของเรานะคะหายไปนั่นเองค่ะนี่ก็คือการทดลองนะคะ เด็กๆสามารถทำตามที่บ้านได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะครูฝนขอให้เด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะหมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้
J S V,
ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเอ งให้ดี
J S V is a wonderful world.
เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ
J S V,
เจอกันต่อไปครั้งหน้า ค่ะสวัสดีค่ะ
J S V on a colorful day.
ก่อนจากกันวันนี้ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day. J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day.